ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ มาเล่นมาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวเมืองสามอ่าวครับ ประจวบคีรีขันธ์ครับพี่น้อง ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆ ครับที่โทรที่ถามครับว่าไปไส บ่ทันลงคลิปครับ ถ้าเบิ่งคลิปอยู่ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ตอนนี้แล้งแฮงครับ แล้งขนาดครับตอนนี้ สถานการณ์ ณ ตอนนี้คาดว่า ถ้าเป็นแบบนี้คงปีนี้คือสิบ่ได้ยกยอครับพี่น้อง คือสิบ่ได้ยกยอครับ แล้งคักครับ อยู่อุบลนี่จะสิได้กินข้าวบ่น้อ อยู่อุบลนี่ครับ แล้งแบบ จะสิซื้อข้าวกินคักปีนี้ครับ แล้งขนาด นี่ครับ มาเล่นครับ มาเบิ่งปูครับเนี่ย ที่ขึ้นมาบ่ได้ ตะกี้ขึ้นมาหลายครับ เห็นคนละลงไปแล้วนี่ นี่ครับ บรรยากาศเมืองสามอ่าว จะเป็นตรงพู้นครับ จะเป็นโตในโตจัง เดี๋ยวผมดูก่อนครับ ข้างในมันจะเป็นโตจังหวัดครับ พอดีวันนี้ครับ ผมมาเล่นแถวอ่าวน้อยครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ ว่างๆ ก็แวะมาเล่นครับ อากาศเย็นสบายดีครับพี่น้องเอ้ย แถวบ้านมีน้ำมีหยังก็คือสิไคอยู่ครับ แล้งคักครับ แล้งขนาด ปีว่าบ่มีน้ำก็ยังได้ยกยอครับ แต่ว่าปีนี้ โอ้ย น้ำในคลองก็แทบบ่มีครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นเรือครับ เรือแบบ ออกตกหมึกยามมื้อคืนนะ น่าจะออกไปตกหมึกยามมื้อคืนจั่งซี้นะครับ บรรยากาศ โอ้ ลมดี ดีขนาดพี่น้องเอ้ย ครับ มาทางนี้ก็บ่ตกปานใดครับ ฝนก็บ่ค่อยตก แล้งคือกัน เย็นสบายครับ บรรยากาศ ถ้าเป็นทางพู้นจะเป็นพวกสะพานปลาครับ ก็ถ่าครับ ถ่าฝนถ่าน้ำอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ คันฝนตกมีน้ำมีหยังก็สิฟ้าวไปครับ ไปเฮ็ดยกยอครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่ถามไถ่เข้ามาครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันครับคลิปหน้า หวังว่าฝนตกก็สิเป็นคลิปยกยอครับตรงนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ